สวัสดีค่ะไทยคอนเทนเนอร์รีวิววันนี้นะคะ เราจะมาดูตู้ตัดเจาะทำสีทำตามแบบลูกค้านะคะ ตัวตู้นี้นะคะเป็นตู้ขนาด 20 ฟุตค่ะ บริษัทเรานะคะรับทำตู้ทุกแบบทุกสไตล์นะคะ แล้วก็สามารถดีไซน์ได้ตามใจคุณเลยนะคะ ในส่วนของตู้นี้นะคะเป็น Make to Order 100% ค่ะ เราตัดเจาะทำดีไซน์ข้างในทำสเปคต่างๆ แล้วก็รายละเอียดตามแบบของลูกค้าเลยนะคะ ตัวตู้นี้นะคะสารตั้งต้นเป็นตัวตู้ขนาด 20 ฟุตเกรดส่งออกไม่รั่วไม่ซึมนะคะลอนสวยมากค่ะ ตัวภายนอกนะคะแล้วก็คือจะนำมาทาสีกันสนิม 1 ชั้นนะคะ แล้วก็ทาสีตามแพนโทนที่ลูกค้าเลือกนะคะ ในส่วนของตู้ใบนี้นะคะ ลูกค้าทำเป็นสีขาวค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมรอบๆก่อนนะคะ ตัวตู้นี้นะคะ ลูกค้าขอให้ไม่ปิดปลายประตูค่ะ สามารถเปิดประตูได้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูดีเทลในส่วนต่างๆนะคะ ในส่วนของทางเข้านะคะ ตู้ใบนี้นะคะ สามารถเข้าได้หลายทางเหมือนกันนะคะ ตัวบานประตูตู้เดิมของลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่ทำอะไรเลยนอกจากทำสีนะคะ เราก็มาใส่ตัวบานเลื่อนขนาดใหญ่แบบเต็มช่องเต็มเฟรมแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถเข้าทางนี้ได้เป็นทางแรกนะคะ ตัวหน้าต่างตัวประตูบานเลื่อนนะคะ ก็คือจะมีกุญแจล็อก ให้ลูกค้าทั้งหมด 2 ดอกนะคะ แล้วก็สามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ เป็นประตูบานเลื่อนคู่ค่ะ มาในส่วนของภายในค่ะ ก็คือจะมีทางเข้าอีกหนึ่งทางนะคะ เป็นประตูกระจกบานสวิงแบบตีตารางนะคะ ก็คือเพิ่มดีไซน์ความเก๋เข้ามาอีก ตัวตู้นี้นะคะก็คือสามารถล็อกแบบมือหมุนแบบนี้นะคะได้ แล้วก็สามารถไขกุญแจล็อกได้จากภายนอกนะคะ ในส่วนของประตูตัวนี้นะคะก็คือเป็นบานกรอบอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็มีดีไซน์การทำตารางให้ดู soft ดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในส่วนของหน้าต่างนะคะ ตัวตู้นี้นะคะจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนขนาด1คูณ1เมตรนะคะ ทั้งหมด 2 บานด้วยกันนะคะ วางตามดีไซน์ลูกค้าก็คือ วางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็วางด้านขวาค่ะ ในส่วนของผนังใบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นผนังกูฉนวนกันความร้อนนะคะ แล้วก็ปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดนะคะ เข้ามาถึงนะคะก็จะมีสวิตช์ไฟอยู่บริเวณนี้นะคะ สวิตช์ไฟเราทำเป็น2อันนะคะ แยกลาย ตัวตู้นี้นะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เดินไฟลอยนะคะแล้วก็คือจะใช้ไฟเป็นเดินเข้าไปภายในผนังนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นโคมไฟด้านบนแบบนี้เลยนะคะ โคมไฟตัวนี้เป็นโคมไฟแบบฝังฝ้านะคะ เป็นดาวไลท์นะคะ เก๋ๆแสงไฟขาวนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสลับเป็นไฟส้มได้นะคะ ด้านนี้ค่ะเป็นในส่วนของเบรกเกอร์ไฟนะคะ ตัวเบรกเกอร์ไฟตัวนี้นะคะของเราเป็นมาตรฐานมอกนะคะ มีการรับประกัน 5 ปีนะคะ มีแยกเบรกเกอร์ที่เป็นเบรกเกอร์หลักนะคะ แล้วก็แยกเบรกเกอร์ไฟออกมานะคะ ทั้งไฟแสงสว่างแล้วก็ไฟปลั๊กก็คือแยกเบรกเกอร์กัน 2 อัน ในส่วนของเบรกเกอร์ตัวนี้นะคะ คือจะเป็นตัวเบรกเกอร์แอร์ที่เราแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของแอร์ตัวนี้นะคะ เป็นแอร์ Haier ใหม่เอี่ยมแกะกล่องนะคะ ก็คือมีการรับประกัน 5 ปีด้วยกันนะคะ แล้วก็มีการประหยัดไฟเบอร์ 5 นะคะ เป็นแอร์ยี่ห้อที่ค่อนข้างพรีเมียมเลยค่ะ ขนาด BTU ที่ใช้เหมาะสำหรับห้องนี้นะคะ คืออยู่ที่ 12,000 BTU ค่ะ ในส่วนของพัดลมดูดอากาศนะคะ เป็นยี่ห้อวิกเตอร์ค่ะ รับประกัน 3 ปีนะคะ แล้วก็มีตัวประหยัดการันตีประหยัดไฟเบอร์ 5 เช่นกันนะคะ แล้วก็คือจะแยกตัวสวิตช์เปิดปิดของพัดลมดูดอากาศนะคะ ไม่ต้องเป็นแบบดึงนะคะ แล้วเอาสายดึงออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นสวิตช์เปิดปิดให้ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้นะในส่วนของหน้าต่างบานเลื่อนขนาดเมตรคูณเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะคือสามารถดึงตัวล็อกแบบนี้ได้จากภายในนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนซ้ายแล้วก็เลื่อนขวาได้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานก็ค่อนข้างสะดวกเช่นเดียวกันนะคะ หน้าต่างทั้งสองบานของเราเป็นเกรดเดียวกันค่ะ ก็คือเป็นตัวขนาดเมตรคูณเมตร สามารถล็อกจากภายในได้นะคะ ในส่วนของพื้นค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นพื้นอัปเกรด เป็นลายไม้สีเข้มค่ะ ในส่วนของลายไม้สีเข้มเนี่ย ตัวพื้นเองนะคะ ก็จะมี texture ค่อนข้างสวยงามนะคะ ดูพรีเมียม อันนี้ดูจากภายในนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ไซส์ของห้องภายในถ้าเป็นตู้แบบยังไม่มีห้องน้ำนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ2เมตร3คูณ6เมตรนะคะ สามารถปรับฟังก์ชันได้ตามใจลูกค้า แต่ตัวตู้นี้นะคะ ลูกค้ากันตัวห้องน้ำออกมาเพิ่มอีก 1 เมตรนะคะ เป็นไซส์โทษทีค่ะ เป็น1เมตร50นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องน้ำกัน ในส่วนของห้องน้ำนะคะ เราก็จะมีแยกตัวสวิตช์ไฟเปิดปิดให้นะคะ เป็น 2 จุดด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นสวิตช์ไฟภายในห้องน้ำนะคะ แล้วก็ออกจากห้องน้ำก็คือสามารถเปิดสวิตช์ไฟภายในตู้ได้นะคะ ตัวปลั๊กไฟแล้วก็ตัวไฟแสงสว่างนะคะ สามารถเปิดได้ 2 จุดก็คือบริเวณประตูทางเข้านะคะ แล้วก็จากห้องน้ำออกมาแล้วก็สามารถเปิดสวิตช์ไฟของห้องนอนได้นะคะ ห้องน้ำตัวนี้นะคะก็คือปูพื้นด้วยตัวกระเบื้องเซรามิกสีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีการทำ slope เอียงนิดนึงแล้วก็ทำขอบในโซนของโซนเปียกโซนแห้งนะคะแยกกันนะคะในส่วนภายในห้องน้ำอะค่ะตัวผนังเนี่ยก็คือยังเป็นตัวผนังกุฉนวนกันความร้อนเหมือนข้างนอกนะคะแล้วก็ปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดนะคะภายในก็คือจะทำเป็น สีนะคะที่สามารถเช็ดออกได้เป็นกันน้ำนะคะในส่วนบริเวณข้างในนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวพัดลมดูดอากาศอีกตัวหนึ่งสำหรับในห้องน้ำโดยเฉพาะนะคะขนาด8นิ้วเช่นเดียวกับภายนอกค่ะแล้วก็คือจะมีตัว ฝักบัวนะคะแล้วก็จะมีกรบริเวณนี้นะคะชักโครกค่ะของเราเป็นชักโครกเกรดพรีเมียมนะคะเป็นเซรามิกทั้งชิ้นนะคะมีตัวกดที่แยกกันระหว่างน้ำเบากับน้ำแรงนะคะพร้อมสายฉีดชำระพร้อมเหมาะมากสำหรับคนไทยค่ะในส่วนของอ่างอาบน้ำนะคะเราก็คือจะต่อท่อมาเป็นอ่างน้ำยี่ห้อ American Standard ค่ะถือเป็นยี่ห้อพรีเมียมพร้อมก๊อกเรียบร้อยนะคะบริเวณนี้นะคะก่อนส่งเราจะมีการติดกระจกให้กับทางลูกค้านะคะเพื่อความสมบูรณ์แบบในส่วนของห้องน้ำนะคะเรามีการทำ slope ที่พื้นของโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะเพื่อให้ flow น้ำเนี่ยไหลออกได้ง่ายค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นท่อที่จะเข้ามาเป็นท่อน้ำดีนะคะท่อข้างล่างก็คือทำเป็นท่อน้ำเสียนะคะในส่วนของประตูค่ะก็คือเป็นประตู PVC นะคะกันน้ำได้ 100% ค่ะเดี๋ยวอันนี้เราจะ รอใส่ลูกบิดก่อนส่งสินค้านะคะ ในส่วนของไฟภายในห้องน้ำก็เป็นเหมือนกันค่ะก็คือทำเป็นดาวไลท์ทั้งหมด1ดวงด้วยกันนะคะก็แสงสว่างค่อนข้างสูงค่ะประตูขอบประตูต่างๆก็จะเป็นโครงเหล็กนะคะ เข้ามาบริเวณนี้นะคะพอกั้นห้องน้ำมาไซส์1.50 เมตรแล้วเนี่ยข้างในนะคะก็จะเหลือประมาณเกือบ2 เมตรนิดๆนะคะก็คือโทษทีค่ะข้างในก็จะเหลือประมาณ เกือบ5 เมตรนะคะก็คือจะเป็นไซส์ที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยทำเป็นออฟฟิศนะคะ อันนี้ก็คือติดตัวดีไซน์ทั้งหมดนี้นะคะเป็นความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ บริษัทของเรานะคะจุดเด่นที่มีมากกว่าท่านอื่นนะคะก็คือเราสามารถผลิต make to order ทำตามแบบของลูกค้าได้ตามความต้องการเลยนะคะว่าไม่ว่าจะวางหน้าต่างแบบไหนประตูตรงไหนนะคะดีไซน์ยังไงในส่วนของตู้เนี่ยสามารถปรับฟังก์ชันได้ตามใจของทาง ลูกค้าเลยค่ะอันนี้ไม่ค่อยมีบริษัทไหนนะคะที่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ตัวรอนของประตูนะคะก็ยังเก๋แล้วก็ ค่อนข้างสวยอยู่เดี๋ยวจะพามาแอบดูทางด้านทางเข้าบริเวณนี้นะคะก็คือจะเป็นประตูบานสวิงเปิดนะคะข้างๆหน้าต่างทำสีขาวหมดเลยค่ะตัวขอบอลูมิเนียมพวกนี้นะคะเดี๋ยวเราก็คือให้ลูกค้าลอกเองนะคะเพื่อป้องกันรอยตอนขนส่งนะคะก็มีประตูผลักเข้ามาแบบนี้นะคะ ตัวตู้นี้นะคะ ราคาเริ่มต้นมาตรฐานของเรานะคะ ถ้าเป็นตัวตู้สำนักงานกุฉนวนกันความร้อนนะคะ จะอยู่ที่เริ่มต้นประมาณ 115,000 ค่ะ ในส่วนของการเพิ่มเติมในส่วนของดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็จะรบกวนลูกค้าสรุป detail ทั้งหมดมาก่อนนะคะ เพื่อเราจะดูราคาพิเศษให้แล้วก็ตีราคาให้นะคะ ระยะเวลาการผลิตของตู้สำนักงานของเรานะคะ อยู่ที่ประมาณ 1 เดือนค่ะ แล้วแต่คิวณวันนั้นๆนะคะ ถ้าเร่งแจ้งมาได้เลยค่ะ เราสามารถเร่งงานแซงคิวให้ได้ทุกท่านนะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าสนใจออกแบบตู้นะคะ มีไอเดียมีฝันในการทำออฟฟิศทำสำนักงานทำร้านค้า หรือว่าทำบ้านพักรีสอร์ทนะคะ ก็คือสามารถทักเข้ามาปรึกษาเราได้ฟรีเลยนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าค่ะ แต่ขอแค่ add ไลน์ทักหรือโทรเข้ามาหาเรานะคะ ที่บริษัทได้เลยค่ะ ถ้าสำหรับท่านไหนที่ยังมีแค่ไอเดียแต่ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานของเราได้นะคะ ก็คือเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ 7 วันทำการไปเลยนะคะ ก็รบกวนโทรเข้ามานัดเบื้องต้นได้ก่อนเลยนะคะ ใครชอบตู้สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วอยากให้เรารีวิวอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะคะไทยคอนเทนเนอร์รีวิววันนี้สวัสดีค่ะ